ฉันจะอยู่กับเธอไปจนวันตายแม้เป็นวันสุดท้ายที่มีลมหายใจจะรักเธอเสมอคนเดียวตลอดไปทั้งชีวิตหัวใจฉันก็พร้อมจะให้เธอเหมือนตัวฉันได้เจอนางฟ้าที่แสนดีเหมือนมีเทพธิดาจำแลงมาอยู่ข้างกายคลายจากความเจ็บช้ำในใจที่ใครคนหนึ่งทำให้เสียใจเหลือเกินขอเดินเคียงข้างเธอตลอดไปนับต่อจากนี้ขอตอบแทนความดีที่เธอไม่ทิ้งกันอยู่กับฉันในเวลาที่เสียใจเป็นกำลังใจในยามที่ร้องไห้ดังท้องฟ้ามืดมัวสดใสขึ้นมาอีกครั้งก็หัวใจสั่งให้ฉันต้องรักเธอก็เพราะว่าเจอคนที่ใจฉันต้องการต่อไปจะนานแสนนานเท่าไรหมดใจดวงนี้จะมีแต่เธอทุกคืนวันจะรักแค่เธอคนเดียวเท่านั้นตลอดไป ให้สัญญาว่าฉันจะดูแลเธอจนวันตายตราบจนใจและกายต้องเป็นเท่าธุลีให้ฟ้าดินรับรู้จะอยู่ใกล้เธอทุกวินาทีจนโลกใบนี้ให้ปัตตภีมาทับถมร่างกายขอเธอคนนี้จงเชื่อใจให้ฉันได้อยู่ในใจเธอสักคนทุกแห่งหนเราจะไม่ไกลจากกันทุกคืนวันจะมีฉันคอยอยู่เคียงข้างทุกหนทางสิ่งใดขวางฉันจะพาฝ่าออกไป ใจฉันรักเธอเหลือเกินสองเราจะร่วมเดินไปด้วยกันวันนี้จะเกิดอะไรจับมือฉันไว้เราจะไม่ทิ้งกันไปให้เธอยังอยู่ในใจฉันไปจนชั่วนิจนิรันดร์ก็ฉันนั้นรักเธอรักเธอตลอดไปรักเธอทั้งหมดใจรักเธอเพียงคนเดียว